สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา ก็มีข่าวสารของแน็กชาลี และจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่ากลายเป็นคนไทยไปแล้ว 100% หลังจากกลับเกาหลี วันแรกก็บ่นคิดถึงส้มตำ คิดถึงเย็นตาโฟ และล่าสุดวันนี้นายหญิงกามินของเราก็พาคุณแม่ไปทานอาหาร และอาหารที่สั่งมาทานก็มีแต่อาหารไทยทั้งนั้นเลย มีส้มตำ ผัดไทย ไก่ทอด แต่กามินบอกว่าส้มตำไม่อร่อยเหมือนที่ไทย นอกจากตัวเองจะชอบอาหารไทยแล้ว ก็ยังพาคุณแม่ทานอาหารไทยตามไปด้วย ระหว่างที่กำลังทานอาหาร กามินก็แอบกระซิบแฟนคลับว่า ทุกคนส้มตำไม่อร่อย งานนี้ทำเอาแฟนคลับขำกันแทบกรามค้าง เป็นการรีวิวที่จริงใจมาก อร่อยก็บอกอร่อย ไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อย กามินบอกว่าส้มตำไม่อร่อย ปกติส้มตำไทยอร่อย กามินคงจะหมายความว่าส้มตำที่เกาหลีอร่อยสู้ส้มตำที่ไทยไม่ได้ เพราะที่ไทยมีปลาร้าอร่อยมากๆ และระหว่างไลฟ์ก็มีบอกคิดถึงแฟนไปด้วย คิดถึงชาลี number one งานนี้บอกคิดถึงแฟนต่อหน้าคุณแม่อีกซะด้วย รอบนี้กามินรายงานทุกสถานการณ์จริงๆ ต้องบอกเลยว่ากามินก็ได้อัปเดตรูปรัวๆ ให้แฟนคลับได้เห็นกันแทบทุกวัน และแต่ละรูปก็น่ารักมากๆ และสวยมากๆเลยทีเดียว และการกลับเกาหลีครั้งนี้ กามินก็ได้ใช้เวลากับคุณแม่ได้เต็มที่มากๆ แถมยังอัปเดตตลอดเวลาที่ไปทำกิจกรรมกับคุณแม่ งานนี้คนที่ไทยคงคิดถึงมากแน่ๆเลย เอาเป็นว่าคนที่ไทยตอนนี้นับวันรอแฟนกลับมาไทยแล้วค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ